ครับผม อันนี้ก็ให้สูตรยังกว่า
พันไปสองน้อยๆยังบ่
อ๋อใบตองแบบว่า ไอ ใบตองพัดนะสิวะ
แม่นแม่น
อืม อย่างผมพี่น้องโอ้โซ่ฝีมืออย่างนี้ ใบตองนะครับคว้าแล้วอาจารย์
เอาละครับ
โอ้ ปันนี้เลยบ่นี่
แม่น
ทางเขานึกนึกว่าสิย่างแต่ โอ้แน่นอนเลยว่า เคยบ้านบุญ แจ็คหมูหันครับ เคยบ้านหมุน เอา ย่างเดี๋ยวเรื่องบัดนี้ ไป ย่างครับย่างเตา ธรรมศาสตร์เท่านั้นแหละ ใส่เว้ยใส่ทานไม่เว้ย
มันไม้มันเป็นใบตอง
อ๋อเป็นใบตองเนาะ
แม่นมันจะสุกย่ามมันเขาก็รอใบตองออก
ได้เลยบ่
บ่ใบตองออกแล้วก็ย่างน้อยนึงก็จะเหลืองงามดี
อืม อะไรอาจารย์
บ่มีไหม
ตอนสิ ตัวหอมใบตองนี่ดีเนาะ
แม่น
บ่เผาเลยอาจารย์
เนี่ย
เผาเมียน
ว่าไป
เพี้ยนดำบ่เปื้อนสิมันสิใหม่วาว
บ่ไหม
อืมมาเบิ่งดูพี่น้อง โอ้ เลยอาจารย์ อืมหอมใบตองพร้อมเนาะ
แม่น
โอ้กูคุณครู เลี้ยงงามว่ะ อืม โอ้แน่นอนดีว่ะ ถ้าวันฉลองมักสิว่าสิเชื่อมมึงว่าจะแซ่บหรอเว้ย โอ้ ธรรมดาทั่วนี่ สูตรนี้บ่ได้แย่ตัวนี้ อืม เจ้ามึงหนวด หอมหอมใบตอง
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่ง
อู้หนังหนังมันหลุดตัวนี้เฮ้ย เพี้ยน อืม โอ้แน่นอนดีว่ะ อืม หอมบักว่าหอมใบตองเนาะ โอ้แน่นอนดีอะ ตัวสุกแล้วมั้งนี่สุกไป
บ่
โอ้ยแต่เนื้อวัวยังซอยจุซื้อลงหน้า นำมาหน้าเพี้ยน ป้าแต่เสียบบ่พี่น้องผู้ชมเบิ่ง ย่างหมู จากแจ็ค โอ้ย
นี่เอาไว้
เดี๋ยวได้
อะไรในการ
โอ้ยมันแม่เฮ้ย
กำลังในการ กรอบ
มันขนาดไหนจัน โอ้ ได้เพี้ยน
กำลังในทีกำลังในที
โอ้ย มันหยบหยบ ดอกมาโอ้ย
ทันได้สุก
บ่สุกได้มึงนี่
ขาขาบ่สุก
กินได้
อีกหน่อยอีกหน่อย
ขาแม่นี่แม่เห็นหมดเว้ย
บอกว่าอย่าไปว่าอีกหน่อยนึง
บ่ทันได้สุกไอ้เก๊ก
อย่าว่าอีกหน่อยนึง
เนี่ยมันยำมันหล่นนะ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเดี๋ยวอีกหน่อยนึง
โว้ย
เฮ้ยขาได้บ่ขอบคุณหมู่ผมเด้อนี่ โอ้ยอยากกินกับข้าวมึงนี่ว่ะเอ้ยแต่ว่ามักแซ่บบ่พี่
แซ่บ
คณิตหมูหันเด้อผู้ใดได้หนูสั่งมา กาฬสินธุ์ไม่หมูนะครับ อืม